ดกะแพกะแลออกแน่ซะมากินเบิดหน่วยแต่สิกินให้มันพิสดาร โอ้ย ก็กินซะโลด <laughs> ก็บ่ว่ากะกันเนาะ ต้นจิกอยู่นำนาเจ้าบ่มีแล้วบ้านจิกก็เบิดเบิดเบิดล่ะ เกลี้ยงแอดแสดล่ะนางามกกจิกอะ เขาเจ้าปั๊มเลื่อยไม้เบิดปั๊มเฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงเฮ็ด เสาหลักรั้วเฮ็ดอิหยังต่ออิหยังแล้วเขาเจ้าบ่ซื้อเด้บัดนี้ก็บ่ปลูกตื่มเนาะ กะถางออกเฮ็ดไร่ใส่นาเนาะ บัดนี้พอนาแล้วบัดนี้ก็บ่ปลูกตื่มบัดก็เป็นนา ฝนบ่ตกก็จ่มในบ้านฮ้อนเลลมบ่มีอันนี้อันนั้นก็พากันจ่มแท้ๆเจ้าของเป็นผู้ทำลายธรรมชาตินะเอ้ย บ่อยากพากบ้านเฮามาอยู่แฮ่งมาเห็นเมืองนอกแล้วเขาเจ้า <coughs> เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเจ้าวางแผนการบ่ให้น้ำไหลไฟท่วมบ่ให้อันนั้นอันนี้แผนการใช้เงินใช้คำการประชาชนประชากรอิหยังจั่งซี้ล่ะ มาเห็นความเจริญเติบโตมาเห็นความเจริญรุ่งเรืองเหลียงเหลี่ยมของเพิ่นแล้วนี่ ไปย้อนหลังใส่บ้านเจ้าของเนาะโอ้ยมัน คือจั่งรถติดรถบ่ติดจั่งซี้ล่ะ บ่เชื่อว่าเจ้าน้ำแล้ง น้ำแล้งแนวใดน้อบัดนี้น้อน้ำบ่ใดแล้ง นาน้องนี่บ่เอ้ยนาน้องแห้งจักเที่ยนางามเปียกอึจึเมียกอึจึ ตั่ว ไหลเหลอไหลเลิงแต่ว่าซุ่มซื่นนะเอ้ยห่าลางเทื่อคันปฏิบัติการนี่มันหลายโพดเดะเพราะว่ามันมีความสุขเนาะมันก็หลั่งออกมาเนาะ สารคัดหลั่งเนาะ มันก็ ต้องเอากระดาษทิชชู่พู้นเดะมาต้วยออกเจ้าคิดบ่ <laughs> พี่เจ๋คนภูเขาของอีสานมาแล้วสวัสดีพี่เจ๋คนภูเขาจนนี่สาวตุ้มก็ยังบ่ทันรู้จักเจ้าอยู่เดะ ว่าเจ้าเป็นผู้ใดหาเรือนเจ้าก็บ่พ้อแหม พ้อก็จักไปพ้ออิหยังล่ะพ้อบ่แม่นถูกต้องนะคิดว่าเดะ เจ้าบ่ไปคอมเมนต์ไว้สาวตุ้มก็บ่ไปหาเจ้าหัวมันล่ะคร้านรำไร <laughs> นางามพร เจ้าหัวขวัญอิหยังกับสาวตุ้ม งามบ่วิวน่ะ คนภูเขาสวัสดีค่ะนอร์เวย์ฟาร์มเพิ่นว่าขอบคุณ7ล้านดวงใจเด้อ6ล้านดวงใจกับ6 7นิ้วโป้งเนาะสาวตุ้มพามาเบิ่งตะเว็นขึ้นอยู่หนองหานพี่น้อง สิเฮ็ดงานดอกบ่ได้จงใจนี่ดอกทุกวันอาทิตย์คันสาวตุ้มเฮ็ดงานสาวตุ้มก็สิออกจากบ้านก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง มาฮอดพี่แล้วสาวตุ้มก็มาเว้ามาจ๋ามาโส กับไทเจ้า จักวางจักคราว ผมอยู่ถ้ำบ่มีบ้านหาบ่เจอดอกว่าซั่นโอ้ยถ้ำสาวตุ้มก็เข้าไปเด้คันจักทางไป สาวตุ้มสิไปลากเขาออกมาจากถ้ำ ลากแล้วแล้วสาวตุ้มก็สิหูดขึ้นหูดลงเนาะ หูดบ่อนสาวตุ้มจับนั่นล่ะก็สิลากคอเจ้าน่ะจับคอเจ้า <laughs> หูดขึ้นหูดลงบัดนี้เจ้าทนบ่ได้เจ้าก็คางโอดคางโอยเนาะ คางคือจั่งถืกฆ่าถืกแกงแหมคางเจ็บคางปวดแหม เขาสิยิงหนังสติ๊กใส่ Sao Tum อยู่เพราะว่า Sao Tum หัวเขาเจ้าแฮงโพดเขาเจ้านอนมันเป็นวันอาทิตย์เด้ บัดนี้เจ้าก็สิคางโอดคางไว้เนาะ เขาก็สิสงสัยแหละว่าโอ้ยเลาเป็นหยังน้อว่าซั่นอยู่ในถ้ำจั่งใดจั่งมาคางคักคางแหน่แท้ว่าซั่น เลาเจ็บเลาปวดบ่รึแม่นคางแนวว่าซั่น เจ้าก็สิฟังเบิ่งหั้นนะ <laughs> พอฟังเข้าใจแล้วเนาะ เขาก็สิว่าโอ้ <laughs> มาสร้างว่าแท้ว่าซั่นเอ้าก็บ่สร้างว่าแหล้วอย่าให้ Sao Tum พ้อเจ้านะเจ้าต้องเอียออกคามือ Sao Tum แน่ๆเลยแม่นบ่นางงาม ฟ้างามแลงข้างทุ่งโอ้ยเสียงต่ำโพดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียงสูงก็ย้านเขายิงหนังสติ๊กใส่เรียงของเรียงนั่นน่ะนางงามเอาใหม่เด้อสิมาดคอใหม่เจ้าเขียนมา Sao Tum สิร้องสู่ฟังเพราะว่า Sao Tum บ่ได้ซีนมันเดะเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนร้องไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอันละประโยคสองมาลองตองแต่งเอ้ยว่าแม่นหมอหยังเงี้ย <laughs> ฟ้างามยามแลงในทุ่งหนองหาน อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลอว่าล่ะอ้ายมนต์แคนเลาว่า ฟ้างามยามแลง ในทุ่งหนองหานเจ้าก็เว้าไปในทุ่งมันมีติประโยคนี้มันใช้บ่ได้นางงามเจ้าอย่ามาเว้าเขียนสุ่มสี่สุ่มห้ามันสิผิดกฎเขาเดะ ต้องฟ้างามยามแลง ข้างทุ่งหนองหาน อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแม่ป้าเจ้าอ้าเพอเวอ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอ้ายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแม่ป้าของเจ้าแท้เด้อ <laughs> หนองหานยามแลงฝูง